ขนมชั้นใบเตยทำง่ายมากนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วย วัตถุดิบก็มีไม่เยอะนะคะ มีแป้งข้าวเจ้าแป้งมันน้ำใบเตยเกลือกะทิน้ำตาลนะคะ อันดับแรกเราเอาแป้งข้าวเจ้าแป้งมันเกลือน้ำตาลนะคะ เทรวมกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผสมให้มันเข้ากันนะคะ แล้วน้ำกะทิค่อยๆหยอดลงไปนะคะ แล้วก็ผสมคนๆให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เทลงไปจนกว่าจะหมดน้ำกะทินั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเอาไปกรองนะคะ แบ่งเป็นสองชามนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ น้ำใบเตยหนึ่งชาม แล้วก็อีกน้ำอีกหนึ่งชามเป็นน้ำกะทินะคะ นี่เลยค่ะ แบ่งส่วนแบบนี้อย่าลืมใช้กระชอนกรองนะคะ จะได้เนื้อเนียนๆนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เติมน้ำใบเตยลงไป สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ คนๆให้เข้ากัน ใครชอบสีเข้มเอาสีเติมเพิ่มก็ได้นะคะ ส่วนอีกชามก็เติมน้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตร นะ ในส่วนของกะทิ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ในส่วนของพิมพ์ให้เอาน้ำมันทาพิมพ์ แล้วก็เอาลงไปอุ่นในหม้อนึ่งก่อนนะคะ สักห้านาที แล้วก็เอาใบเตยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อน้ำร้อนด้วยนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มความหอมเวลานึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา น้ำกะทิเป็นพื้นแรกนะคะ เป็นชั้นแรกของ ขนมชั้นของเรานะคะ พอเสร็จเรียบร้อยประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีเวลานึ่งนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของ ที่มีใบเตยสีเขียวลงไปนะคะ เป็นชั้นที่สองนะคะ พยายามแบ่งชั้นให้เท่ากันนะคะ ปริมาณให้เท่ากัน แล้วเสร็จแล้วก็เติมปิดท้ายด้วยน้ำกะทิชั้นที่สามของเรานะคะ เราก็จะได้ขนมชั้นหน้าตาน่ากินแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวพักให้เย็นก่อนนะคะ เราจะเอาถ้วยเล็กๆมาทำเป็น พิมพ์ต่อไปนะคะ ทำก็ทำจนกว่าจะหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ฐานแรกเราก็ใช้น้ำกะทิเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วพอสุกเราก็ค่อยเติมในส่วนของน้ำใบเตยลงไปนะคะ เห็นไหมคะ สุกแล้วเราก็เติมน้ำใบเตยลงไปเลยนะคะ เป็นชั้นที่สองนะคะ หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝารอสุก แล้วก็เติมน้ำกะทิเป็นชั้นที่สามนะคะ เราก็จะได้ขนมชั้นหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเย็นแล้วเราจะมาตัดแบ่งนะคะ ก่อนที่จะตัดแบ่งเราเอาพลาสติกมาคลุมหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เราแกะรอบๆก่อนนะคะ แกะรอบๆพิมพ์ให้มันออกดีสักหน่อยแล้วเราค่อยมาคว่ำหน้าแล้วก็ดึงออกจากฐาน ดึงออกจากพิมพ์ของเรานะคะ เราจะได้ขนมชั้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เลยนะคะ ทำง่ายนะคะ ขนมชั้นใช้เวลานิดนึงค่ะ แต่ทำง่าย อันนี้บอกเลยนะคะ ไม่ใช่สูตรแป้งเท้านะคะ ไม่มีแป้งเท้านะคะ อร่อยมาก นิ่มด้วยนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะเห็นไหมคะเราก็จะได้ขนมชั้นที่เป็นชั้นแบบนี้นะคะดึงแยกออกจากกันแบบนี้เห็นไหมคะน่ากินมากนะคะเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเห็นไหมคะเด้งดึงเด้งดึงนิ่มๆแบบนี้ทำไม่ยากค่ะทำได้ทุกคนนะคะลองทำกันดูอร่อยมากจ้ะ